อยู่กับเมย์นะคะ อยู่ที่ Customize ค่ะ อยู่กับ Hilux Travo Overland ทั้งสองคันรุ่นเดียวกัน สีเดียวกันค่ะ แต่คนละทรงนะ นี่ทรงเดิม นี่คือทรงของ Customize ที่ทางบ้านบอกว่า Travo Overland เนี่ยเขารถเขาเพิ่ง launch ออกมาเพิ่งปล่อยออกมามันดีทุกอย่างอยู่แล้ว คุณจะแต่งทำไม ถ้ามันดีแล้วทำไมคันนี้หล่อล่ะ เท่านั้นเองคุณดูวันนี้ไม่ต้องตัดสินใจอะไรดูให้คุณเลือกเอาเองเลยละกันว่าชอบแบบไหนชอบแบบเดิม แล้วแต่งแล้วมันดีขึ้นไหมหล่อขึ้นแค่ไหนเปรียบเทียบเห็นเลย วันนี้ทรงเดิมของเขาคันนี้คือ Travo Overland นะคะเขาเริ่มขายกันที่ล้านหนึ่งไปจบที่ 4 Wheel ประมาณล้านสามกว่าๆนะคะ แล้วนี่คือเดิมเลยไม่แต่งเลยก็หน้าตาแบบนี้เลยรูปลักษณ์ภายนอกหล่ออยู่แล้วค่ะ ตึงค่ะดูรุ่นใหม่นะคะ ยางที่ให้มาเป็น 18 นะคะ 265 60 R18 เป็นยางล้อแม็กลายแบบนี้สีดำๆทึมๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ยางก็จะเป็นยาง H ทับ T เป็น Highway Terrain เนาะแล้วก็เรียบๆค่ะ เขาบอกว่าประหยัดน้ำมันก็ 4 ล้อให้มาเหมือนกันเลยทรงก็จะหุบเข้าไปหน่อยแบบนี้นะคะ นี่คือทรงเดิมนะคะ เติมนิดนึงค่ะเพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรถของที่ร้านเองเพราะว่าติดบันไดไฟฟ้าเข้าไปด้วย อยากแต่งเหมือนกันค่ะ แต่อยากให้เห็นทรงเดิมเปรียบเทียบจอดให้ดูเลยว่า คันนี้เรียกว่าน้องแล้วกันเดี๋ยวดูพี่นะทำไมเรียกคันนี้ว่าพี่เขาโตกว่าเขาดูโตเขาดูเต็มอ่ะดูเป็นหนุ่มเต็มตัวเลยก็คือนี่คือทรงของ Customize หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยลูกค้าดู แต่ที่ไม่เหมือนกันคือถูกจัดทรงเข้าไปแล้ว แล้วหล่อเต็มทุกมุมแบบนี้นะคะ เรียกว่าคมเลย การแต่งเนี่ยวันนี้เราใส่ล้อเข้าไปอย่างแรกเลยฮะล้อเดิมมัน 18 เมื่อกี้มันดูเล็กใช่ไหมพอใส่ 20 เต็มมากๆค่ะ เต็มทุกมุมไม่ว่าด้านหน้าด้านข้างนะคะ นี่คือล้อแม็กลายยอดฮิตนะคะเจอซี่ค่ะ เป็นซี่แบบนี้เลยค่ะ Oasis นะคะ 20 กว้าง 9 นิ้ว ออฟเซ็ตติดบวกอยู่ที่ 12 นะคะ ตัวล้อกว้างใหญ่เต็มซุ้มแบบนี้แล้วใส่ยาง Toyo Open Country และดอกที่ไม่ต้องพูดเยอะคือหล่อแน่นอนคือ RT ใส่รถรุ่นไหนก็หล่อนะคะ น้ำยางแบบนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นสีฟ้าใหม่ๆนะคะ แล้วดอกโหดๆแบบนี้ RT เนี่ยดอกโหดไปอย่างนั้นแหละ แต่ขับจริงๆแล้วเสียงไม่ได้เยอะมากแล้วขับนุ่ม ขับบนท้องถนนได้เหมือนกันแต่ว่าเขาอยากจะเสริมให้มันหล่อขึ้นนะคะ น้ำยางก็ไม่ได้แข็งเลยนะ ขับได้ดีคุณไปถามชาว RT ของโตโย่ได้ เอาหล่อไว้ก่อนค่ะ แต่งให้หล่อค่ะ วันนี้ถูกการแบบนี้โชว์ด้านในที่เป็นคาลิปเปอร์โชว์ดิสเบรกจานข้าวใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้าแล้วทำไมใส่ 20 เกิดอะไรขึ้น ชิดเลยชิดบังโคลนเลยต้องทำอะไรต้องจัดทรงนะคะ เดี๋ยวให้ดูทรงเต็มๆด้านหน้าก่อน แล้วก็ด้านหลัง นี่เลยล้อนี่คือหน้าแล้วก็หลังนะคะ ทรงนี้คือหลังเดิม หลังเนี่ยสวยมากเลยเพราะมันเต็มซุ้มมากๆนะคะ หลังไม่ต้องทำอะไรเลย ใส่ล้อเข้าไปข้างหลังเป็นดิสเบรกอีกค่ะ จบเลยข้างหลัง ทรงเดิมแล้วทำยังไงให้หน้ามันยกเราใส่โช้คเข้าไป 4 ต้นค่ะ เป็นโช้คตรงรุ่น Travo นะคะ Monotube Profender ค่ะ 2.0 นะคะ ลูกค้ารุ่นนี้เนี่ยเขาสามารถปรับความสูงได้ค่ะ standard ยัน up 2นะคะ ปรับละเอียดมากเลยลูกค้าปรับเกลียว คุณอยากได้เป็นมิลลิเมตรก็ได้อยากเป็นนิ้วก็ได้ แล้วแต่ทรงที่ชอบแล้วแต่สุดของทางร้าน มาดูหัวโช้คค่ะ หัวโช้คเป็นน็อตแบบนี้แล้ว 4 หัวแบบนี้แล้วนะคะ นี่ยางกันฝุ่นสีแดงและตัวโช้คจะเป็นสีเงินกระบอก 2.0 ของ monotube จัดทรงที่ Customize ก็ตั้งศูนย์ไม่ต้องเยื้องเลย ไม่ต้องกินเลยซ้ายขวาตั้งตรงๆเพราะยกจากโช้คไม่ต้องหลบมุมใดๆ แล้วมีเทคนิคของทางร้านตัวนี้ บางคนยังอยู่เพราะว่าเราดัดบางคนให้ด้วยค่ะ เป่าไดความร้อนค่ะ เราเห็นแล้วล่ะว่ารถติดตรงไหนเป่าตรงนั้น เท่านั้นเองไม่ต้องทุบรถ ไม่ต้องเฉือนไม่ต้องปาดใด ๆ นี่คือได้โครงสร้างเดิมของตัวรถด้วยนะคะก็เรื่องจัดทรงก็ต้องไว้ใจ Customize เลยนี่คือหน้ายกขึ้นแล้วหลังเดิม แต่มันดูเต็ม มันดูเป็นพี่เลยเพราะเวลาที่เมย์ยืนเนี่ยกับรถคันนี้คุณเห็นไหม การยืนต่างๆเนี่ยเขาดูแบบแข็งดูเท่มากๆค่ะโหด หล่อเข้มเลยนะคะ แล้วคันนี้เดิมก็หล่อเหมือนกัน แต่เขาจะดูเล็กกว่ารถที่ยกและรถที่ใส่ล้อเท่านั้นเองค่ะ ก็อยู่ที่คุณแล้วเวลาที่เมย์ยืนเห็นไหม อยู่ประมาณนี้ อยู่ที่คุณค่ะว่าจะเลือก เดิมหรือเลือกแต่งแต่ถ้าแต่งเนี่ยก็ต้องแต่งที่ Customize นะคะ ชอบแต่ง Travo มากเลยค่ะ เพราะว่ารู้รายละเอียดของตัวรถดีค่ะ แล้วก็ลูกค้าเข้ามาจบ Travo กับเราเยอะมากนะคะ ฝากเบอร์โทรค่ะ Customize เบอร์เดียวกับเซลล์เมสายเปย์นะคะ เบอร์โทร 0821989939 ค่ะ อีกท่านหนึ่งค่ะ เซลล์แหม่มใจดีค่ะ 0867576999 นะคะไลน์ @rodtoyota นะคะ ช่อง YouTube ที่คุณดูอยู่รถโตโยต้าค่ะ ฝาก TikTok เมย์ Toyota ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้ามีรถอยู่แล้วไม่ได้ซื้อรถใหม่กับเมย์นะ ไม่ได้มาแต่งแบบนี้นะ ขับเข้ามาได้เลยค่ะรถตัวรถเข้ามาได้เลย มาจัดการทรงมาจัดการล้อแม็กช่วงล่างที่นี่มี accessory 4 wheel ครบหมดเลยเมื่อกี้บันไดไฟฟ้าเราก็ทำนะคะ ประตูดูดเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ทักมาที่ @customz ค่ะ ประตูดูดขอขายของนิดนึง ตรงรุ่น Travo ไม่ต้องเจาะตัวรถนะคะ ดูดได้เนียนได้นุ่มได้หนึบนะคะ แล้วก็อำนวยความสะดวกได้ดีมากๆ ฝากด้วยนะคะ Customize ค่ะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนและส่งลูกค้าให้ดูเปรียบเทียบด้วยสายตาเลยว่า 2 คันนี้เดิมกับแต่งคุณชอบแบบไหนค่ะ แบบไหนก็ได้นะ เอาที่คุณชอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ